สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บราชาหนึ่งหกแปดกันอีกแล้วผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมวันนี้ Double Fortune นะโชคลาภคูณสองนะเกมคู่รักสล็อตค่าย พี จี ของเรานั่นเองครับผมท่านผู้ชมนะช่องจัดให้จัดไปนะตอนนี้จะครบ หนึ่งพัน sub แล้วนะท่านผู้ชมนะช่วยกดติดตามนะเดี๋ยวผมมีกิจกรรมให้เล่นในแฟนเพจ Facebook ไปเคยูโปรโมชั่นดีๆผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะขอเกมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะอยากหุ้นกับผมทักแฟนเพจ Facebook ไปเคยูผมถ้าพร้อมแล้ว Double Fortune สี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีมาวันนี้ใส่เลยครับผม scatter ช่องสอง สาม สี่นะตัวนี้นะท่านผู้ชมนะ bet หกสิบไปก่อนแล้ว auto ไปครับผมท่านผู้ชมนะดูกันไปพลางๆก่อนนะผม ยาวๆไว้ครับผม ถ้าเข้าไปชนะสองช่องทำการคูณแปดนะท่านผู้ชมนะผมเข้าห้องน้ำสักครู่ดูไปก่อน มาผมท่านผู้ชมนะเมื่อก่อนนะเกมนี้นะ Double Fortune มันต้องกดเทอร์โบนะท่านผู้ชมนะ กด spacebar ค้างหรือกดเทอร์โบท่านผู้ชมนะแบบปักปักปักอย่างนั้นมันเข้าดีมากครับผมแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ใช้ได้ผลหรือเปล่านะ ลองกันเลยดีกว่านะพูดแล้วก็ลองนะ ไม่ต้องไปกดเทอร์โบนะท่านผู้ชมนะถ้าใครเล่นในคอมก็ spacebar ค้างอย่างนี้นะมันจะฟึบไปเลยครับผมเนี่ยเกือบเกือบละนั่นเข้าละ พูดปุ๊บเข้าเลยอะไรวะเนี่ย สูตรใหม่จริงๆเมื่อก่อนผมกดอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชมนะได้แล้วผมแปดรอบผมกับลุ้นโอกาสชนะรางวัลคูณแปดแล้วผมมาดูกันต้องชนะทั้งบนทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมนะมันจะคูณแปดนะค่าตัวนี้นะจะได้รอบเพิ่มนะพูดปุ๊บมันก็เข้าเลยครับผมท่านผู้ชมนะ อ้าวรอบเพิ่มสองรอบสวยดิเพื่อนชนะสักเปิดมาโอ้โหท่านผู้ชม ได้แต่รอบเวรกรรม เจอสูตรไปนะอุ้ยโอ้โหท่านผู้ชมนะข้างล่างไม่ชนะนะข้างล่างชนะนี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยแปดสิบอ่ะท่านผู้ชมนะคูณแปดนี่เดือดแน่นะ เปิดนี้เลิกได้เลยนะท่านผู้ชมนะ อะไรวะเนี่ยปกติมันต้องได้สักเปิดหนึ่งเดียว เมื่อกี้ผมเสียดายจริงนะดูดิ อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ราชาหนึ่งหกแปดเล่นผมแล้วแล้วเข้าไวด้วย รอบสุดท้ายผม โอ้โหไม่ให้เลยครับผมท่านผู้ชมนะอะไรเนี่ยเลิก โอ้โหจบเลยไม่อยากเล่นต่อเลยครับผมท่านผู้ชมนะฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะเข้าไวจริงๆ สิบห้า free spin ด้วย เอาแค่นี้ท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเซ็ง